วันหนึ่งนะคะล่ามที่มีหัวใจใสซื่อบริสุทธิ์นะคะก็ได้เดินเข้าที่ประชุมไปโดยไม่รู้ชะตากรรมตัวเองนะคะในที่ประชุมนั้นอยู่ดีๆคนไทยคนญี่ปุ่นก็ใส่นัวกันเลยค่ะคนญี่ปุ่นบอกคนไทยเนี่ยสอนอะไรไม่เคยจำนะใช้สมองคิดเองไม่เป็นหรือไงส่วนคนไทยก็ตอบนะคะคนญี่ปุ่นวันๆเนี่ยเอาแต่สั่งไม่มาดูหน้างานเลยโว้ยไปทำงานที่บ้านก็ได้นะ อย่างนี้นะคะล่ามควรจะแปลว่าอะไรดีคะ สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ NEKO-Talk นะคะรายการที่จะมาพูดคุยทุกเรื่องเกี่ยวกับญี่ปุ่นค่ะหัวข้อในวันนี้นะคะก็คือล่ามจะทำยังไงเมื่อคนไทยกับคนญี่ปุ่นใส่นัวกันนะคะ จากคลิปที่แล้วนะคะเราเรียนรู้กันมาว่าอะไรคะ เรารู้กันมาว่าเราต้องพูดสรุปก่อนใช่ไหมก็สรุปเลยนะคะเมื่อคนไทยและคนญี่ปุ่นใส่นัวกันเนี่ย ล่ามก็เข้าไปด่าเลยค่ะไม่ใช่นะคะล่ามก็ต้องถามคนพูดก่อนนะคะว่าใช้แปลแบบไหนเอาแบบใส่อารมณ์ด้วยไหมหรือเอาซอฟๆนะคะแล้วก็ล่ามไม่ควรจะเอาอารมณ์ตัวเองเข้าไปใส่ค่ะ เรามาเดินเข้าไปในที่ประชุมพร้อมกันนะคะนึกตามคือพอล่ามเดินเข้ามาเนี่ยทุกคนนี่คือจ้องหน้าพร้อมจะใส่กันแล้วเนื่องจากเครื่องจักรมีปัญหาค่ะผลิตไม่ได้ จากมุมมองคนญี่ปุ่นนะคะก็คือเอ้าทำไมไม่บอกก่อนมีปัญหาจะได้รับมือทันนะคะส่วนมุมมองคนไทยก็คือบอกไปญี่ปุ่นก็มายุ่งนะคะเสียเวลาอธิบายทำรายงานนู่นนี่นั่นอีกนะคะคือตอนนี้มันรีบต้องรีบแก้ไขก่อน ซึ่งทุกคนก็พร้อมบวกมากแล้วนะคะส่วนสยามเนี่ยจะแบ่งสถานการณ์นะคะในการรับมือเป็นเลเวลนะว่าแต่ละเลเวลเนี่ยเราต้องรับมืออย่างไรไปฟังกันเลยค่ะ เลเวลแรกนะคะก็คือเริ่มกรุ่นๆนะคะแบบอุ่นเครื่องอ่ะแบบอยู่ดีๆเขาก็ไม่เปิดใส่กันเลยใช่ไหมเขาก็จะเริ่มแบบเสียดสีกันแบบว่าพูดจาแดกดันกระทบกระทั่งนะคะอันเนี้ยล่ามสามารถพูดให้มัน soft ๆได้นะคะโดยที่ไม่ไปเปลี่ยนใจความมันนะเช่นญี่ปุ่นเปิดมาก่อนค่ะว่าพูดอะไรไม่เคยจำเลยสั่งอะไรเนี่ยฮะ เราก็อาจจะทำให้ soft ลงได้ว่า คนญี่ปุ่นเขาเคยบอกแล้วใช่ไหมคะว่าถ้าเกิดกรณีแบบนี้ต้องทำอย่างไร จำกันไม่ได้หรอคะ <laughs> โอเคคือมันได้ใจความเขาถ้วนเห็นปะแต่มันก็ soft ลงนะคะส่วนคนไทยก็ตอบว่าใครจะจำไม่ได้วะแม่งบ่นอย่างเยอะ อันนี้เราก็แปลตรงๆมันก็จะแบบว่ายังไม่ค่อยดีนะคะเราก็อาจจะแปลได้ว่าอ๋อคนไทยบอกว่าจำได้ค่ะ <laughs> แค่ดีนะคะอันนี้คือแค่เลเวลแรกนะคะเลเวลแรก มาเลเวลที่2นะคะ ก็คือโกรธและแบบ ขึ้นเสียงและแต่ว่าอาจจะยังไม่ถึงขนาดตบโต๊ะนะคะ อันนี้ก็ให้ล่ามแปลตรงๆไปเลยค่ะ คือคนในที่ประชุมนะคะเขาก็ไม่ได้ฉลาดน้อยนะคะ เขาก็รู้นะว่าอีกฝ่ายเนี่ยหน้าตามาขนาดนี้และโกรธขนาดนี้แล้วนะคะ ล่ามจะมาแปลแบบอารมณ์จิบน้ำชายามบ่ายก็ไม่ได้นะคะ มาเลเวล3แล้วนะคะ อันนี้คือเริ่มตบโต๊ะและทุกคนแบบว่าก็มาดีครับแล้วนะคะ คือเถียงกันไม่หยุดฟากเลยนะ คืองัดภาษาอังกฤษมาด่าได้ก็คงจะด่าไปแล้วนะคะ อันเนี้ยล่ามจะลำบากใจมากนะ เพราะว่าเราไม่อยากมาเป็นตัวกลางให้คนด่ากันอะฝากให้ล่ามพูดหน่อยว่าหัวหน้าแม่งดีแต่ปากเงี้ย <laughs> คือถ้าล่ามแปลไปอะมันก็เหมือนล่ามไปด่าเองใช่ไหมคะ อันนี้ที่สยามใช้บ่อยนะคะ ก็จะถามคนพูดค่ะว่าจะให้แปลคำนี้ตรงๆเลยไหมคะ มันจะแรงหน่อยนะคะ ซึ่งถ้าเขาโอเคก็แปลตามนั้นนะคะ แต่ตอนแปลนะคะ ให้ล่ามแปลแบบนี้ค่ะ ให้แปลแบบเหมือนพูดจากมุมมองบุคคลที่3ค่ะ เช่น แทนที่จะพูดว่าเฮ้ยมึงแม่งดีแต่ปากว่ะ <laughs> ให้พูดว่า คุณ XXX นะคะ ได้บอกว่าคุณ YYY เนี่ย ค่อนข้างดีแต่ปากค่ะ คืออยากให้ลองมาสำรวจหน้างานดูบ้างค่ะ พอเข้าใจไหมคะ ถ้าล่ามแปลจากมุมมองบุคคลที่3เนี่ย มันจะทำให้ล่ามดูเป็นมืออาชีพนะคะ ดูมือโปรนะคะ แล้วก็อาจจะมีส่วนช่วยในการนึกนะคะ ว่าควรจะเก็บอารมณ์ตัวเองได้แล้วนะคะ ไม่ใช่ล่ามไปใส่นัวเขานะคะ <laughs> เราไปเป็นกรรมการห้ามมวยนะคะ เราไม่ได้ไปชกกับเขานะคะ โอเคจบไปแล้วนะคะ กับการทำงานล่ามนะคะ ที่ค่อนข้างจะลำบากนะ เพราะว่ามันต้องอยู่กับคนที่มาจากต่างที่การเติบโตมามีวิธีคิดไม่เหมือนกันนะคะ เราต้องอ่านอารมณ์แต่ละคนให้ออกนะคะ แล้วก็บางครั้งเนี่ยเราไม่ควรจะเอาอารมณ์ตัวเองเข้าไปใส่นะ แม้ว่าเราจะอยากเข้าไปจัดหนักมาก <laughs> ก็ตามนะคะ ถ้ามีอารมณ์เข้าไปเกี่ยวข้องเนี่ย งานมันก็จะยิ่งยืดเยื้อนะคะ เราก็จะดูว่าแบบล่ามดูไม่โปรนะคะ วันนี้จบไปแล้วนะคะ ใครมีประสบการณ์สนุกๆมาเล่าให้ฟังกันในคอมเมนต์ได้นะคะ ส่วนวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปด้วยนะคะ สยามจะได้ทำคลิปมาใหม่เรื่อยๆนะ บ๊ายบาย กดไลค์กันด้วยนะ กดซับกันด้วยนะ